ค่อยๆอินกับมันนะ
เปลี่ยนไปเนาะ
อันนี้ให้ไหม ไม่ให้เลย
อันนี้ดูเก่งมาก
ไปไม่ให้อันนี้เอาแต่ตัวเองอยู่อันนี้กักกักเห็นไหมลูก แต่เริ่มแล้วนะ
พอเริ่มปล่อยๆแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มให้แล้ว อันนี้ยังกักอยู่ โดยเฉพาะพี่ถังอันนี้เริ่มหลุดแล้วดี เอาอย่างพวกกูว่าเอาเล่นได้แล้วมั้ง
แต่ถังเห็นวิธีการที่พอเวลาถังตั้งใจแล้วตาจะหลีปะ ต้องระวัง
พี่เบียร์เข้าไปอีก
บีมดีขึ้นเห็นปะ
ยังพี่ถังยังไม่ให้
ปากเนี่ย
เนี่ยจริงๆแหละ
เริ่มแล้ว
ดีกว่า จริงๆภาพหลุดแต่น่ารัก
ใช
เวลาพี่ถังหลุดแล้วอ่ะพี่ถังจะน่ารัก
่ เนี่ยดูดิสังเกตรูปนี้กับรูปนี้ต่างกันนะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ไม่จะมีแนวนอนพี่เบียร์แนวนอนที่ดีมาก เอาไงวะ
เนี่ยมุมแบบเนี้ยคือแบบเฮ้ยน่ารัก
เนี่ย บางต่อ
ที่อย่างนี้ยังดูแบบดูน่ารักเลยอะแบบ
จริงอ่ะ
ขนาดมันเห็นหน้าน้อยมากเลยนะ
แต่มันน่ารักพี่เบียร์
มันคืออารมณ์ที่เราปล่อยมันออกมาจริงๆอ่ะเพราะเวลาเราขำตัวเองเราขำจริงอ่ะนี่มันเป็นความรู้สึกที่จริงใจอ่ะนึกออกไหมคะ เพราะมันอันเนี้ยดีขึ้น
พี่ขอมาก่อนรูป
แต่ก็ระวังเหวอนะ
เมื่อกี้น้อยๆก็ได้นะ
อันที่น้อยน้อยกว่านี้เลยใช่ไหมคะอันประมาณข้างบนข้างบนหน่อย
น้อยกว่านี้ ไปไหนวะจำไม่ได้แล้ว ไม่ต้องให้เท่ากันเนี่ยไม่ไว้ อันนี้ดีครับพี่เบียร์ชอบอันไหน
ยังไม่ชอบเลยครับอีกนิดนึง
ยังไม่ชอบเอาอีกไปเอาอีกให้แก้ตัว
แต่รู้แล้วใช่ไหมว่าปัญหาของตัวเองคืออะไร ปล่อยตัวเองออกมาบีมดีขึ้นบีมดีขึ้นสิ่งที่เห็นตอนนี้คือบีมเริ่มสนุกไปกับ
ขอก่อนหน่อย โอ้ย ให้ นะจ๊ะ พี่เบียร์รูปหนึ่งเว้ยกับน้อง
น่ารักมากอันเนี้ยน่ารักมากๆ
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน
ดีถัง
ขอบคุณครับเอาต่อเลยเด็กๆ
อะใครพร้อมเดี๋ยวแก๊งนี้เขารออยู่อันนี้เขามาก่อนแล้วเดี๋ยว
เอา
หัวใจ
แต่มาลอง
ให้อีก5 รูป
ของ
ดูงานเพื่อน
ให้อีก5 รูป พี่เบียร์ ให้อีก5รูป
เธอมีเพียงเธอ
ดี ปุ๊บต้องนัดจังหวะกันที่หยุดนิ่ง
ใจฉันไม่ต่อ มันเป็นของเธอรู้ไหม
มันเป็นของเธอรู้ไหม จะทำมันเป็นออกมา
จากหัวใจ
ไม่ให้ความเหงา
เข้ามาทำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ
ดีดีนะ
ดูแลเธอจากนี้
โอเคคู่ต่อไป มาลูกให้กำลังใจ โอเค
ดี
รับหลังดีหมดเลย
มันจะมีช่วงหลุดบ้างแต่ว่า
กูร่มเปิดได้อย่างเงี้ย
กดลงได้เลยใช่ไหมคะ
ชอบรูปนี้
ขึ้น
เนี่ย
อันนี้ก็โอเค
ซัมซุงมาดึงลงเครื่อง
อันนี้น่ารัก
เนี่ยน่ารักออก
เดี๋ยวก่อนตัวเองต้องมองเพื่อเข้าใจวิธีการเอาไปใช้บนเวทีนะ
ใช่
อันเนี้ย
เห็นไหม
อันที่ posture หน้าดีอ่ะอันนั้นน่ะสำหรับแฟชั่นแต่บนเวทีมันคือความสนุกที่คนดูรู้สึกได้ ซึ่งแต่ละอันอันเนี้ย
เนี่ย
ชอบอันนี้ชอบ
ดี
สวยน่ารัก
น่ารัก
มันดูมีความสุขสนุก
อ่ะ
ใช่
เขารู้ละเขา get ละ
ถูกต้องเข้าใจไหมลูกพี่บีม
ครับเข้าใจครับ
พี่บีมสัญชาตญาณใช้เยอะๆสัญชาตญาณพี่บีมดีจริงๆ
ใช่ แกนะมี
ใช้เยอะๆซึ่งอย่างนี้ก็โอเคนะ
เนี่ย
รูปเมื่อกี้สวยครับรูปนี้
อันไหนลงมา
ชอบหลายรูปเลยอ่ะ มันรีแลกซ์มาก
เนี่ยรู้ตัว relax ขึ้นอ่ะเป็นนักแสดงไทยก่อน
เข้าใจเนาะโอเค เดี๋ยวพี่จะ
ไปเตรียมตัว
ให้เดี๋ยวต้องรอทีนี้
ไปรอหน้าเซตนะ
ตลอดไป
ไปซ้อมอะไรได้ก่อน
ครับ
นะครับ
รอ
เดี๋ยวคู่ต่อไป
ที่หัวใจ
เกมกับเบียร์รอผู้จัดไปนะ
กันกระซิบ
ค่ะ เดี๋ยวมีคู่ไหนต่อ
เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
พี่เบียร์มาแล้วอีกหนึ่งคู่
แน่แน่มือเกร็งอีกแล้ว relax relax
ไม่เป็นไร อย่าลืม footwork ช่วยกันได้
สนุกดีว่ะ
ชอบ
ไป
เป็นคนชอบถ่ายรูปแบบนี้
นี่จะเป็นเพลงอื่น
ให้น้องทำด้วย
นะฮะ
ๆเพลงนี้แหละ จะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
ดี
มีแบบว่าเล่นกันได้นะแบบ เปิดอะไรเงี้ยหยอกกันได้ อาจจะเอื้อมมือมา
พี่ต้องเปิดเห็น
ได้หมด
เปิดสองคนเลยสองคนพร้อมกันพี่ข้างซ้าย
พี่บีมร้องเยอะๆอ่ะเล่นกับ prop มันน่ารักคือครูเข้าใจว่าบนเวที
หนึ่งสอง
อาจจะใช้ prop มันอาจจะไม่มีอะไรแบบ
หนึ่งสอง
แต่
เอาก่อนที่ช่างภาพจะมา
นักแสดง performer
ก่อนที่ช่างภาพจะมา
เอาเมื่อกี้ อยู่กับเพลง
use every single bit ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นแบบ
อ่ะ
เมื่อก่อน น้อง
feel เพราะครูไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นบนโชว์
อยู่ที่เธอนั้น
อย่าไม่ใช่ get เพื่อเอาไปใช้บนโชว์
จะ เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
อันนี้แค่ฟอร์มที่ต่างกันไม่ใช่โชว์มันเป็นแฟชั่นแต่มันยังเป็น
มองโลกด้วยมุมน่ารัก
คอนเทนต์เดียวกัน
ไม่ว่าจะร้ายหรือจะ
คือมันร้องไกด์แต่มันจะต้องมีจังหวะหยุด pose
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง
พี่เทนฟังคำของพี่เบนเอ้ย พี่เบน
เหลือสักเท่าไรขึ้นอยู่กับใจของเธอ
ฟัง
ไว้สู่ทุกข์สักแค่ไหนขึ้นอยู่กับใจ ของเรานี้โยกด้วย โยกด้วย
ขอเบรกหน่อย พอพี่เบนร้อง ไม่รู้จะทำอะไรเลย พลังมันวุบ มันหาย เพราะว่าเราไม่ฟังต่อไงลูก เหมือนกับเราเหมือนกับรู้เนื้อแล้วอ่ะแต่เราไม่ได้ฟังมันได้ยินแต่ไม่ฟัง ขอให้ฟังทุกคำเวลาพี่เบนไอพอพี่เทนร้องพี่เบนก็ฟังทุกคำ และทำหน้าเข้าใจตามนั้นก็ได้ แต่เมื่อกี้มันหลุดไปเลยปุ๊บหายเรื่องไหมลูกเอาขออีกรอบ
ปล่อยว่างสนุกไปเลย
ทุกคำมีความหมาย
ร้องความสนุก
พี่เบียร์จ๋า
เลยปล่อยมือตามสบายเอาตามอารมณ์เลยแบบไม่ต้องไปสนใจอ่ะ
ได้แล้วลูก
ยกเด้อ
ทิ้งการถ่ายรูป ทิ้งเอาอารมณ์เพลง
ลองไม่สนใจกล้องบ้างลองแบบไปเรื่อยๆ
หากเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนที่ตั้งใจ ทุกสิ่งและ ทุกอย่างนั้นไม่เป็น
คู่นี้คงต้องรุนแรงกว่านี้
หากว่าชีวิต
มันดูละมุนละม่อมไปไม่รู้
ที่ผิดหวัง ให้นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดไป
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีเดี๋ยวเราเอาไปแบ่ง
วันที่เธอเฝ้ารอคอยด้วยหัวใจ นั้นคงจะไม่มาสักทีอยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
เล่นกับ prop ได้นะ
มองโลกด้วยมุม
มีตังหูหน่อยไหมลูก
มองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
ดีมากช่วยบิวเพื่อน
น่ารักแล้วแต่ยังแอบร้ายนิดนึง
ลองเล่นกับสิ่งที่มีเข็มขัดมีหมวกแต่ร้องไปด้วยนะมันจะได้ดึงมา
ครับ
แต่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
ดี
มองโลกในมุมมองด้านใหม่ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
ดี มันจะมีโมเมนต์แบบนี้แหละ น่ารักจะตาย
เทนไม่มีกล้อง อยู่กับพี่เบนซ์ในห้องซ้อม
กินมาไว้ไปเลย
ปล่อยตัวมันก็ได้ปล่อยมือมันก็ได้
หล่อนะ
ดูเอวกัน
พี่เบนซ์หล่ออยู่นะ
แค่เพียงเธอนั้นจะกล้าเปิ
น่ารักมาก
ดตาและเปิดหูและเปิดใจ มองโลกด้วยมุม
เอาบอกท่านผู้ชมบ้าง
มองด้านใหม่
บอกท่านผู้ชม
ไม่ว่าจะร้ายหรือจะดี
เอ๊ะ
หากเธอเหนื่อยล้า ผิดหวัง ชีวิตไม่เป็นเหมือนอย่างฝันใฝ่
ดีอ่ะ
จะมีสุข
มั่นใจขึ้นเยอะเลย
พี่เบนฟังด้วยน้องร้องอะไร
หรือทุกข์เท่า ไร ขึ้นอยู่กับใจนั้นตรงนี้ จำไว้สุขทุกข์สักแค่ไหน
ใครสุด
ขึ้นอยู่กับใจ ของเรานี้
โอเคมาดูรูปกัน
เสร็จแล้ว
พี่เบนซ์ครูเห็น สิ่งที่น่าสนใจมากในพี่เบนซ์ในการที่พยายามให้น้องรู้สึก comfortable ในการไปเล่นแล้วมีอะไรใหม่ๆที่ครูไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่ เมื่อวานเราทิ้งน้องวันนี้เราเอาน้องกลับมาแล้วเฮ้ยไป
น่ารักมาก
เพราะว่าประสบการณ์ยังไงเขาก็น้อยกว่าเราเขาจะเข้าใจแต่เขาอาจจะเข้าใจแค่5แต่เราอะเข้าใจ7 8แล้วล่ะเฮ้ย
ด้วยความที่อายุแหละ
บอกน้องด้วย มาดูรูป
ตลกนะ
ดู
มันมีรอ
เวลาที่เราไม่เกรงเทน อันนี้คือหน้าแบบ
แต่เห็นว่าน่าเครียดปะ
ยิ้มหน้าบานอะ
มันมีอยู่นะ
ถูก แต่มันจริงอะ
เป็นเวลาร้องอะครู
ใช่ต้อง control ให้ได้ตอนนี้เรายัง control ไม่ได้ 100% แต่มันมี
หลับตาด้วย
แต่สังเกตนะลูกรูปไหนที่อยู่กับตัวเอง
moment ดีนะ
อยู่ด้วยกัน
น่ารักมาก
มันน่ารักมากแต่ขออย่านาน เพราะถ้านานคนดูจะเหมือนถูกทิ้ง เมื่อกี้พี่นั่งดูเฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกูสิบอกกูด้วยทำไมลูก ดูตามพี่เบนซ์เขาบอกอะไรเขาบอกมีเลสในมึงต้องไปคิดต่อ แต่เราบอกแบบเราที่เราเข้าใจ5เนี่ยเราบอกอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเหมือนกัน
นี่รูปนี้
รูปนี้ดีอ่ะ